รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้รายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อมนะครับพาท่านผู้ชมลงมาในพื้นที่ของโครงการทับทิมสยาม 05 อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสระแก้วครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับลงไปในพื้นที่ของการปลูกสมุนไพรแล้วก็นำสมุนไพรเนี่ยไปอบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับซึ่งในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของโครงการแห่งนี้กันครับไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โครงการทับทิมสยาม 05 อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับวันนี้ผมก็อยู่กับคุณรัตนานะครับเป็นเจ้าหน้าที่ที่โครงการแห่งนี้เราจะพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องการใช้สมุนไพรเนี่ยไป อบในส่วนของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อประโยชน์และเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนที่นี่แห่งนี้ด้วยนะครับและตอนนี้ก่อนที่เราจะลงไปในพื้นที่นะครับเรามาพูดคุยกับพี่รัตนากันก่อนครับว่าโครงการทับทิมสยาม 05 แห่งนี้เป็นมาอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าพูดถึงโครงการทับทิมสยาม 05 เนี่ยก็เป็นการที่สนับสนุนและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
เป็นการสร้างสมุนไพรนะครับส่งออกทั่วเลย
ค่ะ
ตรงนี้นะเรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าทับทิมสยาม 05 แห่งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ โครงการทับทิมสยาม 05 นะคะเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะขององค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะคะ คือ โครงการทับทิมสยามเนี่ยมีทั้งหมด8ทับทิมสยามซึ่งเป็นศูนย์อพยพเก่าของกัมพูชานะคะ
อืม ครับ
ทีเนี้ยเป็นการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมหลังจากที่กัมพูชากลับไปแล้วนะคะเพราะว่าพื้นที่โครงการทั้ง8โครงการนะคะเป็นพื้นที่เสื่อมโทรมนะคะ
อืม
ก็เลยมีการจัดทำเป็นหมู่บ้านโครงการทับทิมสยาม05ขึ้นนะคะแล้วก็ทับทิมสยาม05เนี่ยค่ะจะเน้นในเรื่องของการ ปลูกสมุนไพรนะคะในการดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะคะแล้วก็เป็นอาชีพเสริมให้กับชาวบ้านในพื้นที่ของโครงการนะคะ
อืม ครับ อืม
ก็จะเป็นการปลูกสมุนไพรแบบเกษตรอินทรีย์นะคะกระบวนการปลูก
ครับ อืม
แล้วก็แปรรูปนะคะก็จะ
อืม
มีกระบวนการที่เรา ลดการใช้พลังงานนะคะ
อืม
ในตอนที่เราปลูกนะคะระบบน้ำในแปลงปลูกนะคะที่เราปลูกแบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไอโฟมเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม
เราก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะคะเป็นระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ
อืม อืม
ใช้ในการเพาะปลูก
อืม
นะคะพอเข้ามาสู่กระบวนการแปรรูปเนี่ยค่ะ
ครับ
เครื่องมือ ในการแปรรูปเนี่ยค่ะก็ใช้เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ
อืมครับ
เป็นตัวเครื่องหั่น
อืม
ไฟฟ้านะคะซึ่งก็ช่วย
ครับ อืม
นะคะในเรื่องของการลดการใช้พลังงานนะคะแล้วก็กระบวนการทำให้สมุนไพรแห้งเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืม
เราก็ใช้เป็นโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะคะเป็นโรงพาราโบลาโดม
อืม ครับแล้วคราวนี้ความแตกต่างระหว่างการใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับใช้พลังงานไฟฟ้าตรงนี้มันมีความโดดเด่นหรือว่ายังไงบ้างครับ
ก็เราใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยถือว่าเป็นพลังงานสะอาดเนาะ
อืม ครับ อืมครับ
ก็ลดต้นทุนนะคะ
อืม
ลดต้นทุนในการผลิตให้กับวิสาหกิจด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่
อืม อืม
ถ้าเราใช้ไฟฟ้าเนี่ยก็สิ้นเปลือง
อืม อืม
พอสมมากโดยมาก
ครับมากขึ้นอืม
มากอะค่ะแต่ว่า
ครับ
ทีนี้พอเรา ปรับรูปแบบให้มันเข้าสู่ในเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์พลังงานเนี่ยค่ะ
อืม
มันก็ทำให้วิสาหกิจชุมชนของเรานะคะลดต้นทุนนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปลูก
ครับ
ระบบน้ำปลูกที่ปลูกในแปลงนะคะแล้วก็
อืม อืม
ระบบน้ำที่เราใช้ในการแปรรูปก็
อืม ครับ อืม
เป็นระบบสูบน้ำ
อืม
พลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็คือใช้โซลาร์เซลล์
ครับ อืม
นะคะก็อาจจะไม่ได้ใช้พลังงาน สะอาดทั้งหมดนะคะแต่ว่า
อืม
80%
ครับ
ค่ะเราใช้
ใน
ตัวเนี้ย
ตัวนี้
ในการ
อืม
ผลิตนะคะสมุนไพรของเราที่
ครับ อืมครับ
ส่งให้กับ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรและก็โรงพยาบาลวังน้ำเย็นนะคะ
อืม ครับอืม
ซึ่งมันก็พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่โครงการ
อืม ครับก็ซึ่งถือว่าคนในพื้นที่โครงการทับทิม305เนี่ยคือก็ได้มีส่วนร่วมกับโครงการที่นี่ด้วยนะครับแล้วอย่างในพื้นที่แห่งเนี้ยครับประชาชนเนี่ยครับเขาได้มีการส่งเสริมและได้
ใช่ค่ะ
ร่วมกับโครงการทับทิมสยาม05ตรงนี้ยังไงบ้างอะครับ
ก็จะมีการสมัครเป็นสมาชิกวิสาหกิจชุมชนนะคะ
อืม อืม
ก็จะมีตั้งแต่ปลูกสมุนไพรนะคะและนำมาจำหน่ายในวิสาหกิจชุมชน
อืม อืม
เดี๋ยวจะพาไปเห็นนะคะว่า
อืม ครับ อืม
ผลผลิตหรือวัตถุดิบสมุนไพรที่เราส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกในพื้นที่โครงการนะคะ
อืม อืม อืม
หน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็
อะฮะครับ
เกิดเป็นการจ้างงานเกิดขึ้นในชุมชนนะคะเพราะว่ากระบวนการการแปรรูปสมุนไพรในพื้นที่โครงการเนี่ยค่ะหรือใน
ครับอืม อืม ครับ อืม
กิจกรรมของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ต้องใช้แรงงานนะคะก็ที่นี่ก็จะเป็นเหมือนโรงงานเล็กๆนะคะให้คนในชุมชนได้มีงานทำนะคะ
อืม อืม ครับ อา
จากต่อยอดเป็นจากวัตถุดิบที่ปลูกเป็นของสดมาเป็นวัตถุดิบแห้งเพื่อที่จะส่งให้กับโรงพยาบาลไปผลิตยา
อืม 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 อืม
เราก็มีบางส่วน
อืม
นะคะแล้วก็มีทีมน้องๆรุ่นใหม่นะคะที่มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเองด้วยนะคะซึ่ง
อืม ครับ ครับ
ก็ สามารถเป็นศูนย์ถ่ายทอดความรู้เรื่องการทำผลิตภัณฑ์แล้วก็ทำเป็นเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจชุมชนเองค่ะก็สร้างรายได้ให้กับ
อืม ชุมชนด้วย
ชุมชน ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของโครงการทับทิมสยาม05แห่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมกับพี่รัตนาเนี่ยจะพาทุกท่านลงไปในพื้นที่นะครับไปดูในเรื่องของกระบวนการผลิตนะครับแล้วก็นำไปเขาเรียกว่าโรงตากของพลังงานแสงอาทิตย์
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรนะครับลงพื้นที่ไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับเรามาจุดตรงนี้กันบ้างนะครับกับพี่รัตนานะครับถ้าพูดถึงจุดนี้คือจุดอะไรแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการตรงนี้กว่าจะไปถึงโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอาคารแปรรูปนะคะวัตถุดิบสมุนไพรของวิสาหกิจชุมชนนะคะก็จะเป็นจุดรับซื้อที่สมาชิกนะคะเอาวัตถุดิบมาส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงนี้ก็จะเห็นเป็นพระไรโจรเป็นเพชรสังฆาตค่ะ
อืม ครับ อืม อืม อืม
ก็จะนำมาสู่กระบวนการคัด
อืม
สิ่งเจือปนนะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาด
ครับ
นะคะซึ่ง การล้างของเราเนี่ยค่ะก็จะเป็นใช้น้ำใต้ดินนะคะเป็นน้ำบาดาลนะคะแต่ว่า
อืม อืม อืม
การใช้ปั๊มน้ำที่สูบขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะเป็นระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์นะคะ
อืม ครับ เดี๋ยวเราเดินพูดคุยไปเรื่อยๆดีกว่าครับพี่รัตนานะฮะว่าในพื้นที่ตรงนี้พอเราได้ผลผลิตจากชุมชนของโครงการทับทิมสยาม05แห่งนี้กระบวนการต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็พอล้างเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะเอาไปหั่นนะคะก็คือ
อืม อืม ครับ
ให้มันเป็นชิ้นเล็กนะคะ
อืม
คือ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กลงนะคะแล้วก็ถึงจะเอาเข้าโรงตากนะคะซึ่ง
อืม อืม
กระบวนการหั่นของเรานะคะเราก็จะมี
ครับ
เครื่องหั่นนะคะซึ่งจริงๆถ้าเป็นทั่วไปนะคะเราก็จะใช้ไฟฟ้านะคะแต่ว่าตัวนี้ของเราก็คือใช้เป็นโซลาร์เซลล์
อืม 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 อืม
นะคะก็ช่วยให้ชุมชนนะคะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของพลังงานได้
อืม อืมครับผมนะฮะ
นะคะ ตรงนี้ค่ะเดี๋ยว
ซึ่งตรงนี้พอเรามาถึงกระบวนการเราก็จะมีขั้นตอนในการที่เขาเรียกว่านำผลสุกหรือว่าผลผลิตที่ยังไม่ได้แปรรูปเนี่ยมาทำขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการ
ค่ะ หั่น
หั่น
ค่ะ
สำหรับเครื่องหั่นตรงเนี้ยครับคือเราใช้ในรูปแบบของพลังงานอย่างไรบ้างครับ
อันนี้จะเป็นไฟฟ้ามันเป็นไฟฟ้าที่ใช้มาจากไฟฟ้าที่เป็นโซลาร์เซลล์ค่ะ
อา อาๆ อืม อ๋อ
ข้างบนนี้จะมีแผงโซลาร์เซลล์ติดอยู่แล้วก็
ครับ อืม
ใช้ได้กับเครื่องหั่นตัวนี้
อืมนะครับ
นะคะก็ตัวนี้ก็คือเครื่องหั่นตัวนี้ก็คือเราต้องใช้ในการทำงานแปรรูปสมุนไพรทุกวันนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นมูลค่าของไฟฟ้าเนี่ยค่ะเดือนหนึ่งก็หลาย
อืม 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 ก็เยอะพอสมควรอาเป็นต้นทุนมากด้วยเออ
เป็นต้นทุนใช่ค่ะเป็นต้นทุนค่ะทีนี้พอเรามาใช้เป็นพลังงานสะอาดเนี่ยค่ะมันก็ช่วยลดต้นทุนก็จะทำให้กลุ่มเราค่ะมีผลกำไรมากขึ้น
ครับ อืม อืม อืม
ก็สามารถที่ได้รายได้จากตรงนี้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก
อื ม
ได้ดีขึ้นค่ะ
ก็ซึ่งถือว่าเราใช้พลังสะอาดนะครับพลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์พลังแสงอาทิตย์นี่
ใช่ค่ะ
มาใช้กระบวนการในการหั่นั่นะครับสมุนไพรนะฮะ
ห น ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหลายขั้นตอนเนี่ยที่เขาได้ดำเนินการก็คือเป็นโรงอบนี่สมุนไพรเป็นโรงอบแบบพลังงานไฟฟ้าเพื่อความยั่งยืนที่นี่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นโรงอบ ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วที่เรามีเป็นตู้อบไฟฟ้าแต่เราก็จะพยายามใช้ให้น้อยที่สุดก็คือในยามที่ฝนตก
อืม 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 ครับ อืม
หรือ โรงตากเราเต็มแล้ววัตถุดิบเราเยอะหรือใช้กับสมุนไพรที่มูลค่าสูงอย่างเช่นเก๊กฮวยหรืออัญชันที่
อืม ครับ อืม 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 อืม
ต้องการสี
ครับ
นะคะก็จะลด
อืม
เราถึงจะใช้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสมุนไพรทั่วไปอย่างฟ้าทะลายโจร
อา ครับ อืม
มะระขี้นก
อืม
เพชรสังฆาตนี่ค่ะเราก็จะล้างแล้วเราก็จะหั่น
อืม อา
แล้วก็เอาเข้าสู่โรงตากซึ่งเป็นื
นะ อ ม
พาราโบลาโดมนะคะก็คือเป็นแสงอาทิตย์
ครับ อืมครับผมแล้วอย่างที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้าตรงนี้
นะคะ ค่ะ
หลังจากที่เรามีกระบวนการผลิตนะครับสมุนไพรจากแหล่งธรรมชาติมาแล้วเราก็จะเห็นได้ว่านะครับพื้นที่ตรงเนี้ยนะครับจะเป็นโรงอบสมุนไพรนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับอยากให้พี่รัตนาได้พูดถึงบริเวณตรงนี้หน่อยครับว่าขั้นตอนกระบวนการว่าจะมาเป็นโรงอบแบบนี้เรามีกระบวนการ
ค่ะ
เริ่มต้นยังไงบ้าง
โรงอบนี้นะคะเราก็จะได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานหลักๆเลยก็คือได้มาจากพลังงานจังหวัดื
อืม อืม ครับ อ ม
นะคะก็เอามาใช้ในการตากสมุนไพรนะคะเกือบจะทุกชนิดเราก็จะใช้การตากจากโรงตากพาราโบลาโดมนี้นะคะก็คือแสงแดดเข้าไปนะคะทำให้โรงมันร้อนนะคะแล้วก็มันจะทำให้สมุนไพรเราแห้ง
อืม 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 อืม
นะคะซึ่งก็ ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้ไฟฟ้านะคะมูลค่าในการผลิตต้องสูงแน่นอนนะคะก็อาจจะแบบไม่ได้คุ้มทุน
อืม อืม ครับ
นะคะแต่อย่างเงี้ยก็คือเราใช้แบบเนี้ยคือมันใช้ตากได้ทุกชนิดของสมุนไพรเลย
อืม อืม ครับ
ระยะเวลาก็อาจจะห่างกันตามแต่ชนิดของสมุนไพร
อืม ครับแล้วสิ่งที่พี่ทำมาแบบนี้เราใช้ระยะที่แบบยาวนานมาแล้วคือประโยชน์และสิ่งที่ได้จากตรงเนี้ยมันดียังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีก็คือว่ามันสามารถทำให้เราผลิตสมุนไพรได้เยอะขึ้นเราสามารถรองรับ
อืม ครับ
คือวิสาหกิจชุมชนนะคะสามารถรองรับออเดอร์
อืม อืม อืม
นะคะจาก โรงพยาบาลวังน้ำเย็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาภูเบศรที่เขาซื้อวัตถุดิบไปผลิตยานะคะปีหนึ่งก็
อืม อืม
ของหลายล้านบาทนะคะ
โอ้
5 ล้านบาทขึ้น
อืม
นะคะคือขึ้นอยู่กับว่าวิสาหกิจจะผลิตได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็
อืม
มูลค่าการจำหน่ายเนี่ยค่ะถือว่าเป็นรายได้ที่ดีพอสมควรในสำหรับอาชีพของการทำสมุนไพรซึ่งเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวที่เป็นครอบครัวขยาย
อืม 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 อืม
ไม่ได้มีที่ดินทำกินเยอะแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานในเมืองหรืออะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเหมือน
อืม อืม
โรงงานเล็กๆเป็นเหมือนสิ่งที่
อืม
ทำให้เขามีรายได้นะคะเพื่อไปดูแลครอบครัวแล้วก็
อืม ครับผม
งานโครงการนี้ก็จะเป็นโครงการที่ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะคะก็คืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะคะแล้วก็กระบวนการผลิตนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ล้าง
อืม ครับ อืม
น้ำที่ใช้นะคะเครื่องหั่นนะคะแล้วก็
อืม อืม
การทำให้แห้งนะคะก็จะเป็นลักษณะของ
อืม
โรงตากที่แบบ
โรงตากที่
ลดการใช้พลังงานค่ะก็เป็นการอนุรักษ์พลังงานซึ่ง
ลด อา ครับ
ก็ตอบโจทย์ตัวโครงการของพระองค์ท่านอยู่แล้วนะคะในตัวประธานสถาบัน
อืม ครับ
วิจัยจุฬาภรณ์นะคะ
หลังจากที่ได้ฟังพี่รัตนาพูดขนาดนี้แล้วนะฮะผมอยากจะเข้าไปภายในโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์อบสมุนไพรตรงนี้หน่อย
ได้ค่ะ
ว่าข้างในเขาเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปโรงอบโรงที่3เลยนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวไปดู
นะครับผมซึ่งภายในโรงอบแห่งเนี้ยครับมัน มี ได้ประโยชน์อย่างไรบ้างพอเรามาใช้ในด้านพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้แล้วอะครับเดี๋ยวเราไปข้างในดีกว่านะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับผม ครับ โอ้โหท่านผู้ชมหลังจากที่เข้ามาด้านในแห่งนี้แล้วนะครับซึ่งเป็นโรงอบสมุนไพรที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะฮะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อ อบสมุนไพรต่างๆตรงนี้ที่ได้ประโยชน์อย่างมากเลย
ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่มีโรงตากนะคะกระบวนการการผลิตสมุนไพรพวกนี้ค่ะมันจะใช้เวลาเยอะขึ้น
อืม ครับ อืม
นะคะแล้วก็อาจจะแบบหน้าฝนเนี่ยค่ะอาจจะถูกฝนถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ลมก็อาจจะ
อืม
นำพาสิ่งปนเปื้อนเข้ามาสู่สมุนไพรได้แต่ถ้าเราใช้เป็นโรงแบบนี้ค่ะมันก็จะมีเป็นประตูใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม
มันก็จะมีชิดเรื่องความสะอาดเรื่องแมลงสัตว์หรือ
อืม อืม
สิ่งเจือปนนะคะมันก็จะไม่มีมันก็จะทำให้วัตถุดิบที่เราได้นะคะจากกระบวนการการผลิตเนี่ยค่ะไปสู่กระบวนการผลิตยาเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ
อืม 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 อืมแล้วมันดีต่างกันยังไงกับเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์กับพลังงานไฟฟ้าตรงนี้ครับสมุนไพรตรงนี้มันดี
ก็คือ ไฟฟ้ามันมีค่าใช้จ่าย
อืม อ๋อค่าใช้จ่ายสูงอาครับผม
ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายสูงเพราะเราต้องจ่ายค่าไฟ
อืม อืม
นะคะ
นะครับ
ก็ มันก็จะเป็นต้นทุนซึ่งแทนที่เราจะ
อืม อืม
ได้ส่วนที่เป็นต้องไปจ่ายค่าไฟนะคะเอามาเป็นรายได้ให้กับคนในชุมชนมันก็จะเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาได้มากขึ้น
อืม อืมครับ ก็ ซึ่งถือว่านะครับคนในชุมชนแห่งนี้ได้มีโอกาสได้มีรายได้
ใช่ค่ะ
จากเขาเรียกว่าโครงการนะครับทับทิมสยาม05นะครับอันเนื่องมาจากพระราชดำริตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งนี้ก็จะมีผลผลิตหลายๆอย่างนะครับที่เป็นสมุนไพร
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ที่จะนำไปแปรรูปเป็นผลผลิตที่ส่งออกได้อืม
อ่า ใช่ค่ะเราก็จะส่งเป็นวัตถุดิบค่ะ
อืม
บริษัทที่ทำยาหรือตัวโรงงานที่ผลิตยาสมุนไพรก็จะเข้าไปสู่กระบวนการการผลิตยา
อืม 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 ครับ
ซึ่งเราก็จะเป็นต้นทางนะคะตั้งแต่ปลูกแปรรูปนะคะซึ่งให้ผลผลิตของเราออกมามีคุณภาพมีสารสำคัญที่ดีมีกระบวนการทำที่สะอาด
อืม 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 อืม
นะคะก็จะเป็นวัตถุดิบ ในการทำยาที่สำคัญ
ครับ
นะคะไปใช้ในการทำยา
ครับ
รักษาคนต่อไปนะคะก็ถือว่า
อืม
การอาชีพการปลูกสมุนไพรนะคะนอกจากจะส่งเสริมให้คนมีรายได้แล้วนะคะ
อืม อืม อืม
ก็ยังเป็นอาชีพที่เราคิดว่าเป็นอาชีพที่มีบุญเนาะเราผลิตยาเพื่อไปรักษาคน
อืม ครับใช่ครับ
นะคะเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมันครบวงจรนะคะก็เป็น
ที่ดีขึ้น ครับผม
ถือว่าเป็นอาชีพที่ คนที่นี่ภูมิใจนะคะว่าเอ้ยฉันได้เป็นคนปลูกสมุนไพรแล้วก็ตั้งใจทำแบบมีคุณภาพเพื่อให้ออกมาในลักษณะที่สมุนไพรที่มีคุณภาพที่ดี
อืม อืม ครับ ครับ
กลับไปสู่ทุกคนที่ใช้
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกโรงเรือนการอบสมุนไพรด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับหลังจากขั้นตอนตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของการแปรรูปสมุนไพรกันนะครับว่าเขาแปรรูปออกมาเป็นรูปแบบไหนอย่างไรไปกันต่อเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมาจุดนี้กันบ้างนะครับที่นี่ก็เป็นศูนย์จำหน่ายนะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากโครงการทับทิมสยาม05ตรงนี้เดี๋ยวให้พี่รัตนานะครับได้แนะนำศูนย์แห่งนี้หน่อยครับว่าคนที่สนใจจะมาศูนย์แห่งนี้
ค่ะ
มาเจออะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราพาไปชมมานะคะก็คือตั้งแต่ปลูกแล้วก็แปรรูปเป็นวัตถุดิบนะคะเราก็
ครับ อืม
นำวัตถุดิบบางส่วนนะคะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของ
อืม
วิสาหกิจชุมชนเองนะคะเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่านะคะ
ครับ อืม
เปลี่ยนเป็นแพคเกจจิ้งที่คนสามารถที่แบบใช้ได้ง่ายนะคะอย่างเช่นเก๊กฮวยนะคะ
อืม ครับ
ทำเป็นชาเก๊กฮวยทำเป็น
อืม
ชาดาวเรืองนะคะชา
ครับ
อัญชันใบเตยนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาดมยาหม่อง
อืม อืม
สบู่สมุนไพรนะคะก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากวัตถุดิบสมุนไพรที่เราปลูกในโครงการเพื่อเพิ่มมูลค่า
ครับ อืม ครับอย่างที่ผมเห็นนี่เนี่ยครับก็คือเราแปรรูปมาแล้ว
นะคะ ใช่ค่ะเป็นของแห้งแห้งที่ออกมาจากโรงตาก
นี่นะครับ ของแห้ง อา
แทนที่เราจะส่งแบบเป็นล็อตใหญ่ๆเป็นถุงใหญ่ๆนะคะ
ครับ อืม
อันนั้นก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งอันนั้นก็คือจะส่งไปที่โรงพยาบาลวังน้ำเย็นโรงพยาบาลเจ้าพระยาภูเบศรเพื่อไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ยาต่างๆเราก็จะมีสมุนไพรบางตัวที่มันถูกขึ้นทะเบียนว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นประเภทอาหาร
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ
อย่างเช่นดาวเรืองอย่างเงี้ยค่ะหรืออัญชันนะคะซึ่งก็จะสะดวกสำหรับคนที่แบบอยากจะไป
อืม อืม อืม
ทำสีผสมอาหารหรือทำน้ำอัญชัน
ครับ อืม
ทานเพื่อสุขภาพนะคะ
อืม
ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่านะคะเราเปลี่ยนแพคเกจิ้งแล้วก็มีการทำตลาด
ครับ ครับ
นะคะก็คือมี ที่นี่ก็จะเปิดเป็นศูนย์นะคะจำหน่ายก็คือถ้าเป็นช่วง
อืม
ยังไม่ใช่ช่วงฤดูการท่องเที่ยวนะคะก็จะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์
อืม อืม
นะคะก็8โมงถึง8โมงเช้าถึง4 โมงเย็น
อืม อืม อืม
นะคะก็มาสามารถมาซื้อได้ที่ชุมชนนะคะแล้วก็
อืม
มีเพจ Facebook นะคะสยามเฮิร์บสมุนไพรทับทิมสยาม05 ซึ่งให้ทุกคนเข้ามาติดตามกิจกรรม
ครับ อืม ครับ อืมอืม
ของวิสาหกิจแล้วก็เป็นช่องทางในการสั่งซื้อ
อืม อืมครับ
ผลิตภัณฑ์ของวิสาหกิจได้ค่ะ
อืม ครับแล้วอย่างคนที่เขาจะมาที่ศูนย์ทับทิมสยาม05แห่งนี้นะครับเขามาดูงานแล้วก็กิจกรรมต่างๆตรงนี้อยากให้พี่ได้พูดหน่อยครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ที่เนี่ยค่ะเรารับเป็นศูนย์ศึกษาดูงานนะคะก็แล้วแต่คณะเลยค่ะว่าอยากจะมาดูหรือว่าศึกษาเรื่องอะไรเรามีให้หมดตั้งแต่กระบวนการการปลูก
อืม อืม อืมครับ อืม อืม
กระบวนการการบริหารจัดการกลุ่มหรือแม้แต่การทำผลิตภัณฑ์
อืม อืม
ในบางตัวนะคะอย่างเช่นลูกประคบ
อืม
นะคะเราก็มีการสอนหรือสาธิตขึ้นอยู่กับว่า
อืม
คณะไหนอยากได้แบบไหนก็คือที่สามารถให้
อืม ครับ
ความรู้ได้
อืม
ในทุกช่วงนะคะคือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็
อืม ครับ อืม
ปลายน้ำใช่ค่ะแล้วก็ช่วงปลายปีของทุกปีนะคะที่เนี่ยก็จะเป็นฤดูการท่องเที่ยว
ปลายน้ำนะครับอืม อืม ครับ อืม
นะคะก็จะเปิดเป็น ท่องเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบสมุนไพรที่เป็นจุดเด่นของเราเลยนะคะในเรื่องของการ
อืม ครับ อืม
ปลูกเก๊กฮวยได้นะคะ
อืม
ก็คือเก๊กฮวยไม่ได้มีแค่
อืม
ภาคเหนือ
แค่ภาคเหนืออืม
สระแก้วนะคะ
ครับ
ภาคตะวันออกนะคะ
อืม
หมู่บ้านนี้สามารถปลูกได้นะคะก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับชุมชนนะคะก็จะมีคนเข้ามาเที่ยว
อืม อืม ครับ
ก็จะเข้ามาซื้อผลิตภัณฑ์หรือ
อืม
พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่โครงการนะคะที่มีไม่ได้มีแค่ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่สมุนไพร
อืม ครับ อืม
ยังมีอย่างอื่นด้วยนะคะอย่างช่วงปลายปีก็จะมีทุ่งดอกไม้มีทุ่งเก๊กฮวยมีสวนพุทรานมสดนะคะมีผักปลอดสารพิษนะคะก็จะเป็นช่วงที่หนาวๆหน่อยนะคะทุกคนก็อาจจะแบบมีลานกางเต็นท์ให้บริการนะคะสำหรับ
อืม อา ครับ อืม อืมครับ ครับผม อืม ชุมชน
ชุมชนนะคะที่เขาพัฒนาตัวเองนะคะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
อา ครับ อืม
ก็มีให้บริการหลากหลาย
ครับ
ค่ะ
สำหรับคนที่มาที่ ทับทิมสยาม05แห่งนี้นะครับ เขามาได้ตลอดทั้งปีนะฮะเพราะว่าเรามาศึกษาในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของ
ได้ตลอดทั้งปี ค่ะ
อาชีพต่างๆของคนในชุมชนแห่งนี้นะครับมาศึกษาเรียนรู้นะครับใน
ได้ค่ะ
ถิ่นฐานของชุมชนแห่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็นำกลับไปต่อยอดได้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการนำสมุนไพรเนี่ยไปอบในโรงตากพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนนะครับแล้วก็ลดมลพิษทางอากาศอีกด้วยนะครับซึ่งเป็นศูนย์ที่ได้ส่งเสริมให้กับคนในชุมชนนะฮะแล้วก็ต่อยอดไปในหลายๆด้านด้วยตรงนี้นะครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่รัตนามากๆเลยนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เป็นเจ้าหน้าที่แห่งนี้ได้ให้คำแนะนำต่างๆนะครับเพื่อใครที่สนใจเนี่ยก็เข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ที่ โครงการทับทิมสยาม 05 อันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ในวันนี้นะครับก็หมดเวลาของรายการแล้วนะครับผม2คนนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
โครงการหมู่บ้านทับทิมสยาม05นะคะเป็นโครงการพระราชดำรินะคะซึ่งมีโครงการศึกษาและพัฒนาสมุนไพรเพื่อการวิจัยนะคะ เข้ามาอยู่ในพื้นที่โครงการเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านในพื้นที่นะคะรู้จักการใช้สมุนไพรในการดูแลรักษาสุขภาพตนเองนะคะแล้วก็ต่อยอดมาเป็นอาชีพเสริมนะคะในเรื่องของการปลูกสมุนไพรที่นี่จะปลูกสมุนไพรแบบมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไอโฟมนะคะก็จะเป็นการ ปลูกสมุนไพรที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะก็ เพื่อคุณภาพของสมุนไพรที่ดีนะคะเป็น โครงการที่ทำให้คุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่โครงการทับทิมสยาม05เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นหมู่บ้านแนวกันชนชายแดนนะคะที่อยู่ห่างไกลนะคะทำให้คุณภาพชีวิตประชาชนที่นี่ดีขึ้นค่ะสำหรับคนที่ จะเข้ามาท่องเที่ยว ในชุมชนทับทิมสยาม05นะคะทับทิมสยาม05เนี่ยเที่ยวได้ทั้งปีนะคะแต่ละช่วงนะคะเขาก็จะมี ความสวยงามแตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าสวยมากๆเลยก็จะเป็นช่วงปลายปีช่วงหนาวนะคะแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายนะคะสามารถเข้ามาได้ทุกวันนะคะศูนย์เนี่ยค่ะจะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ จำหน่ายผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะคะเข้ามาศึกษาดูงานได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นฤดูการท่องเที่ยวก็จะเปิดทุกวันนะคะก็คือช่วงธันวาไปจนถึงมีนาอันนี้จะเปิดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทุกวันนะคะก็แล้วก็มี เพจนะคะของกลุ่มนะคะก็คือเป็นเพจสยามเฮิร์บสมุนไพรทับทิมสยาม05นะคะอันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามเราได้แล้วก็สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะผ่านช่องทางนี้ได้ค่ะหรือเบอร์โทรศัพท์นะคะ 093-025-5807 ค่ะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ